บัดนี้วันที่สามเดือนพฤศจิกเดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่12ที่ข้าพระเจ้านายสุภชัยนาภูวงศ์ขอถวายเสียงสวดสรรยายพระสูตรพระปิตาและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,มมชา,า,ชาและอาจารย์บูชาเด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าตรงตั้งมั่น มีสติละาลึกได้มีสติจดจอในอักขระพยัญชนะในบทสวดจังต่อเนื่องด้วยเธิด 1. ชุมนุมเทวดาสามันตาจากกะวาราสุอัตลาคันชันตุเทวตาสัทธรรม,มังมุนิราชะชะส,สุนันตุสักขโมคขาทังสักเคกามีจะรูเปคิลิสักข,ขละตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจะคา,ามี ละลูวนะนาขะห์นีเขหะวัตถุมหิเขเตเตีภูมมาจะยันตุเทวาชะละทะละวิสามียักขะคันทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนีวะละละวะจะนางทาสาทะโอเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอยัมพัทันตาธรรมะสวรรคาโลอยมมาาลอยม พระธันตาธรรมะสาวนกาโลอายมพระธันตาสองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านมาาโมต,ตัสสะพระควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมต,ตัสสะพระควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมโมต,ตัสสะพระควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดตรสอนคมพุทธทังสารนังคัชามิ ทำม,มังสารนังคชามิสังคังสารนังคชามิตุติยมปีพุททางสารนังคชามิตุติยมปีทำมังสารนังคชามิตุติยมปีสังคังสารนังคชามิตาติยมปีพุททางสารนังคชามิตาติยมปีทำมังสารนังคชามิตาติยมปีสังคังสารนังคชามิสีบทสวดสัต กาลิยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวังเอเตนะฉัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญญรมโมเมสรนังวังเอเตนะฉัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพาธานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวังเอเตนะฉัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพธา